แกงส้มค่ะ แกงส้มปลากระพง หัวเผือกแอบกุ้งค่ะ วันนี้มาทานบ้านเพื่อนอีกแล้วนะคะ อาจจะมีเสียงดังนิดนึงเพราะว่าอยู่ในร้านค้านะคะ แล้วก็ต้องขออภัยในพื้นที่เนื่องจากว่าไม่ได้ทำในครัวนะคะ Eeds channel สวัสดีค่ะ แกงส้มปลากระพง เผือกแอบกุ้งค่ะ อันดับแรกนะคะ เตรียมหม้อใส่น้ำแล้วก็ผสมเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงส้มใต้ย้ำไปหลาย EP แล้วนะคะว่ามี 5 อย่าง พริก หอม กระเทียม เกลือแล้วก็ขมิ้นนะคะ 5 อย่างก็จะได้แกงส้มตำละเอียดนะคะ แล้วก็ลำดับต่อมากะปิค่ะกะปินี่ก็คือกะปิอย่างดีเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ ผสมให้เข้ากัน ถ้าโดยปกติคนอื่นเวลาเขาแกงส้มนะคะเขาจะใส่เครื่องแกงไป2ส่วน แล้วก็กะปิ1ส่วนค่ะ แต่ด้วยเราเป็นคนใต้นะคะ เราชอบกินเคยค่ะ เราก็จะใส่เน้นหนักไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วลำดับต่อมานี่ค่ะ วันนี้เราจะแกงกับ มะขามนะคะมะนาวแพง เราก็เปลี่ยนมาเป็นมะขามค่ะขยำนะคะ ขยำน้ำมะขาม นี่แบบใต้แท้เลยนะคะ ระหว่างทำครัวไปก็ฟังเสียงคุยไปแล้วก็ฟังเสียงไก่ขันไปด้วยนะคะ เอาแบบสไตล์ลูกทุ่งแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็ กรองเอาแต่น้ำนะคะ ใส่ลงไป โอเค หลังจากนั้นเราก็จะเอาผักใส่เลยนะคะ เนื่องจากว่าเผือกสุกนาน สุกยาก อ้อก่อนใส่เผือกค่ะ เราจะมีส้มอีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะ มะม่วงเบา อันนี้เขาแอบสุกแล้วนะคะ เขาจะมีความหวานผสมอยู่ ค่ะ โอ้ยยังไม่ทันแกงเลยค่ะ น้ำลายสอแล้ว <laughs> เห็นส้ม หลังจากนั้นก็ไปตั้งไฟก่อนนะคะ อันนี้เราเอามาตั้ง ไฟให้เดือดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องมันจะเบาไป นะคะ ต้องการความเผ็ดอีกนิดนึง นี่ค่ะ เราเพิ่มเครื่องอีกนิดนึงนะคะคั่วความ จัดจ้าน แล้วก็ ลำดับต่อไป แกงส้มคนใต้ นี่ค่ะ แกงส้มคนใต้ไม่ค่อยจะอะไรกับน้ำปลานะคะเราจะใช้เกลือเป็นหลักนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็ตั้ง ให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดค่ะเราจะพามาดูนี่ค่ะ อันนี้ตัวที่แอบนะคะอันนี้คือเมนหลักค่ะ แกงส้มปลากระพงนะคะ ปลากระพงเป็นชิ้นๆเลยนะคะนี่คือแกงส้มปลากระพง แล้วก็ เผือกค่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราถึงจะใส่เผือกลงไปนะคะ หั่นชิ้นตามชอบ
ก็ไม่ได้นะเออ
อันนี้คืออย่างหนึ่งที่แอบค่ะที่บอกว่าแอบกุ้งนี่ค่ะ กุ้งตัวเล็กตัวน้อย นี่ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะให้มาดูกุ้งนี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ระหว่างดูกุ้งกับดูปลาก็ฟังเสียงไก่ขันไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ บ้านนี้มีไก่ชนนะคะ ตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้วนะคะลำดับต่อไปเราจะใส่เผือกค่ะ ก็เดี๋ยว รอเดือดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลานะคะ ลำดับต่อไปใส่ปลากระพงค่ะ หอมหอม แล้วเราก็จะไม่ไปคนเขานะคะเดี๋ยวเขาจะคาว
ตั้งไว้ตั้งเลยมิ ยาว11กับ11
ตอนนี้ก็ ระหว่างรอปลากระพงนะคะค่ะ ปลากระพงเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนนี้ เดี๋ยวชิมรส แล้วก็ปรุงนะคะ ว่าถึงเปรี้ยว ถึงหวานถึงเค็มหรือเปล่านะคะ น่ากินมาก เดือดปุ๊บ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 เลย อันนี้ก็ น้ำตาลค่ะ ตอนนี้ถึงเปรี้ยวถึงเค็มแล้วนะคะปรุงน้ำตาลไปนิดนึงค่ะแกงส้มใต้จะปรุงน้ำตาลนิดเดียวไม่หวานนะคะ หลังจากนั้นรอเดือดอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราจะใส่สุดท้ายที่เราแอบไว้ค่ะก็คือแอบกุ้งนะคะแต่รอเผือกเปื่อยนิดนึง ลำดับสุดท้ายค่ะกุ้งตัวเล็กตัวน้อยค่ะ แต่อร่อยนะ ไม่กวนนะคะ ลงเสร็จ ลากปึ๊กเดียวแล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะใช่ไหมคะ เพราะว่ากุ้งมันสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ ท้องปลากระพงค่ะ เผือก กุ้ง ไปค่ะไปเตรียมข้าวทานกันนะคะ แกงส้มปลากระพงเผือกมะม่วงแล้วก็แอบกุ้งนะคะ แกงส้มใต้แท้ค่ะ ร่อยหลาวมือนี้ แกงส้มค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวค่ะ
He already about the well, I did already her. I think this and now. I don't want to coffee after that. You see? Bye.
แกงส้ม
Now this one for you. I don't want him. I want to eat coffee. I already finish about
คางกุ้งทอด ผัดคะน้าปลาเค็มค่ะ
Yeah. They need all of you because you are my sponsor, baby. They need that all.
That's why I told you
เข้า กันเข้ากัน
the troublesome or what I didn't to see also or not. 3 million ah.
ลูกจุ้ง
Okay. You relationship. Baby, what happened to your face? Why become so red red like that? No. You allergy or not? For what am I doing? All this eh. Your coffee already, already coffee lah. The Starbucks ah.
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะ แกงส้มใต้แท้ๆค่ะ ไม่ได้ดัดแปลง รสชาติไม่ได้ดัดแปลงสูตรเมนู และแม้แต่สถานที่ก็ลูกทุ่งแท้ๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ